มีธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาบอกกล่าวกัน ในช่วงนี้นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ มิตรแท้กับมิตรเทียม นะที่พระศาสดาตรัสเกี่ยวว่าเป็น มิตรแท้หรือเป็นคนเทียมมิตร นะ เราจะได้ทราบว่า ลักษณะของมิตรเทียม ลักษณะของมิตรแท้เนี่ย มีลักษณะอย่างไรนะเพื่อจะนำมา เป็น สิ่งที่ นำไปเพื่อพิจารณาบุคคลว่าบุคคลประเภทไหนเป็นมิตรแท้ บุคคลประเภทไหน เป็นมิตรเทียม นะ ตอนนี้มิตรเทียมนะได้แก่คนสี่จำพวกนะที่ควรเว้นให้ห่าง นะสี่จำพวกคืออะไรก็มี1คนปอกลอก นะ2คนดีแต่พูด 3คนหัวประจบ และ4คนชักชวนในทาง ฉิบหาย นะนี่คือ4ประเภท4จำพวกของมิตรเทียม นะตอนนี้ไปดูรายละเอียดนะ คนปอกลอกเป็นอย่างไร นะ ก็คือบุคคลคิดจะเอาได้ฝ่ายเดียว นะเสียให้น้อย คิดจะเอาให้มากนะไม่รับทำกิจของเพื่อนในยามที่มีภัยเนี่ยเวลาเพื่อนมีภัยเนี่ยจะไม่รับ นะ และคบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเท่านั้น นี่คือประเภทคนปอกลอก นะเนี่ยจะมีลักษณะนะอีก4ลักษณะ ก็คือคิดได้ฝ่ายเดียวนะเสียให้น้อยเอาให้มากนะไม่รับทำกิจเพื่อนในยามมีภัย และคบเพื่อนเพื่อประโยชน์ ส่วนตนเท่านั้นนะ ประเภทที่2คนดีแต่พูดนะได้แก่มิตรโดยสถานทั้ง4คืออะไรคือ นะเก็บเอาสิ่งที่ผ่าน ไปแล้วมาพูด เนี่ยเรื่องที่จบไปแล้วเนี่ยผ่านไปแล้วเนี่ยนำมาพูดใหม่ พูดบ่อยๆอ้างเอาสิ่งที่ยังมาไม่ถึงมาพูด เนี่ยเรื่องที่ยังมาไม่ถึงเรื่องในอนาคตเนี่ยนำมาพูดนะ พูดสงเคราะห์ด้วยสิ่งที่หาประโยชน์ไม่ได้เนี่ยอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เนี่ย จะพูดแต่สิ่งนั้นนะ และแสดงความขัดข้องเมื่อมีกิจเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเรามีกิจเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะติดธุระ ทันที นี่คือพวกดีแต่พูด นะ นี่แหละ ประเภทที่3คนหัวประจบ ได้แก่มิตรโดยสถานสี่คืออะไรบ้างคือ ตามใจเพื่อนนะให้ทำความชั่วเพื่อนจะทำชั่วเนี่ยไม่ห้ามตามใจนะยุยงส่งเสริมด้วยซ้ำตามใจเพื่อน นะ ให้ทำความดีนะเพื่อนจะทำความดีก็ส่งเสริม ก็สนับสนุนนะ ต่อหน้า สรรเสริญเนี่ยต่อหน้าจะสรรเสริญว่า เนี่ยดี แต่ลับหลังนินทา นี่คือพวกหัวประจบ นะมีลักษณะอย่างนี้ นะ ประเภทสุดท้ายนะของมิตรเทียมคืออะไรคนชักชวนในทางฉิบหาย ได้แก่มิตรโดยสถานสี่คืออะไรคือชักชวนให้ดื่มน้ำเมา เนี่ยเมาที่ไหนไปที่นั่นชักชวนให้เพื่อนไปยังสถานที่มันไม่ควร นะ ไม่ควรไปเนี่ยสถานที่เขามีการดื่มน้ำเมากันนี้จะพาไป ชักชวนให้เที่ยวตามตรอก ซอกซอยในเวลากลางคืน เนี่ยพวกนี้เนี่ยเวลากลางคืนไม่พักผ่อนเนี่ยพาเพื่อนไปในสถานที่ที่มัน เป็นตรอกเป็นซอยในเวลากลางคืน ชักชวนให้ดู มหรสพ เนี่ย มีที่ไหนไปที่นั่นมีที่ไหนไปที่นั่นและสุดท้ายชักชวนให้เล่นการพนัน นะนี่คือคนชักชวนในทางที่ฉิบหายนะโดยสี่สถานเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลนะ คือมิตรเทียมสี่จำพวก นะปอกลอกดีแต่พูดหัวประจบแล้วก็ชักชวนในทางฉิบหายนะเป็นลักษณะ นะของคนสี่จำพวกที่เป็นมิตรเทียมนะควรเว้นให้ห่างนะห่างได้เท่าไหร่ยิ่งดี ตอนนี้ไปดูส่วนของมิตรแท้นะมิตรแท้คืออะไรมิตรแท้มีจิตใจดีเนี่ยเข้าไปนั่งใกล้ด้วยความเคารพได้แก่มิตรสี่จำพวกเหมือนกันคือ มิตรมีอุปการะนะ มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข นะ มิตรแนะประโยชน์และมิตรมีความรักใคร่ นะนี่คือมิตรแท้สี่จำพวกนะ มิตรมีอุปการะเป็นไฉนก็คือ หนึ่งรักษาเพื่อนผู้ประมาทแล้วเนี่ยเพื่อนผู้ประมาทแล้วเนี่ยพยายามที่จะตักจะเตือน รักษานะดูแล รักษาทรัพย์สมบัติของเพื่อนผู้ประมาทแล้วเนี่ย <coughs> ทรัพย์สมบัติของเพื่อนเนี่ยก็พยายามรักษาเนี่ยเพราะเพื่อนประมาทเราก็ไม่ประมาทด้วยนะคอยดูแลรักษา เป็นที่พึ่งได้เมื่อมีภัยเนี่ยเพราะเพื่อนมีภัยเนี่ยสามารถพึ่งได้ ตลอดเวลา และเพิ่มทรัพย์ให้2เท่าเมื่อมีกิจที่ต้องทำเกิดขึ้นเนี่ยเพราะเพื่อนเดือดร้อนมาเนี่ย นะ มีการ ขอหยิบขอยืมทรัพย์ นะมิตรแท้อุปการะเนี่ยก็จะให้เป็น2เท่ามากกว่าที่ยืมนะนี่คือมิตรแท้นะมิตรมีอุปการะ มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข นะได้แก่มิตรโดยสถานสีคืออะไรบอกความลับแก่เพื่อนหมายความว่า ความลับตนเนี่ยจะไม่มีนะมีบอกกับเพื่อนทั้งหมด ปกปิดความลับของเพื่อน นะความลับของเพื่อนเนี่ยพยายามปกปิดไม่ให้ผู้อื่นผู้หนึ่งผู้ใดได้ทราบนะ ไม่ละทิ้งในเหตุอันตราย นะเมื่อเกิดเหตุอันตรายเนี่ยจะไม่ละทิ้งเพื่อนไปนะ และแม้ชีวิตก็อาจสละเพื่อประโยชน์ นะกับเพื่อนได้ อันนี้สำคัญนะเพราะสามารถ สละแม้ชีวิตนะเพื่อเพื่อนได้ ประการที่3มิตรแนะประโยชน์ ได้แก่มิตรโดยสถานทั้ง4คืออะไรห้ามจากความชั่ว ความชั่วนี่ห้ามเพื่อนจะทำในรีบห้ามนะไม่สนับสนุน ให้ตั้งอยู่ในความดี แสดงว่าเพื่อนมีความดีทำดีนะก็ให้เพื่อนตั้งอยู่ในความดี ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังนั่นคือสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลนะเป็นหลักเป็นธรรมที่เพื่อนยังไม่เคยฟังก็หามาให้ฟังนำมาให้ฟัง และบอกทางสวรรค์ให้แสดงว่า บอกว่าทำอย่างไหนถึงจะไปสุคติโลกสวรรค์เนี่ยถ้าเพื่อนยังไม่ทราบก็พยายามบอกให้เพื่อนได้ทราบ นะนี่คือมิตรแนะประโยชน์ มิตรมีความรักใคร่ นะได้แก่มิตรโดยสถานทั้งสี่คืออะไรไม่ยินดีด้วยความเสื่อมของเพื่อน พอเพื่อนเสื่อมนะเพื่อนตกทุกข์ได้ยากเนี่ยก็ไม่ยินดีด้วย นะ ยินดีเมื่อเพื่อนเจริญเนี่ย ก็แสดงความยินดีมีมุทิตาจิตนะต่อความเจริญของเพื่อน ความสำเร็จของเพื่อน ห้ามคนที่กล่าวโทษเพื่อน นะบุคคลใดมากล่าวโทษเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยคนนี้ก็จะห้ามจะบอกจะกล่าว และสรรเสริญคนที่สรรเสริญเพื่อนบุคคลใดที่จะมาสรรเสริญเพื่อนเนี่ยก็จะสนับสนุนนะ นี่คือ มิตร แท้ นะสี่จำพวกนะก็คือมิตรมีอุปการะ มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข มิตรแนะประโยชน์มิตรมีความรักใคร่ นี่แหละ นี่คือเหตุของมิตรแท้เหตุของ มิตรเทียมนะมีด้วยประการอย่างนี้นะขอให้นำไปพิจารณาในการที่จะคบมิตรนะเราจะรู้ว่าบุคคลใดเข้าข่ายเป็นมิตรแท้ บุคคลใดเข้าข่ายเป็นมิตรเทียมนะ และที่สำคัญนะการที่เราจะพิจารณาผู้อื่นว่าเป็นมิตรแท้หรือมิตรเทียมนั้น ให้กลับมามองดูตนเองด้วยว่า ตนเองนี้เข้าข่ายเป็นมิตรแท้หรือมิตรเทียมด้วยเช่นกันนะ นี่คือธรรมะสั้นๆนะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะ ขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในโอกาสต่อไปและที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ